อี พี สี่ ต่อบทที่หกเชอรินรีบหยิบปืนออกมาจากกระเป๋าแม้ว่าเธอจะตื่นตระหนกมากก็ตามตำรวจนายอื่นจ่อปืนไปที่คนร้ายทันทีทว่าแสงเหนือก็เข้าประชิดตัวก่อนจะหักข้อมือคนร้ายจนมีแดดตกลงสู่พื้นเร็วแสงเหนือสั่งตำรวจนายหนึ่งเขารีบเข้ามาใส่กุญแจมือคนร้ายเอาไว้ พาตัวไปแสงเหนือกล่าวพลางเดินเข้ามาหาเชอรินเป็นอะไรหรือเปล่าเจ็บตรงไหนไหมแล้วเธอมาที่นี่ทำไมเขาเอาแต่ยิงคำถามมากมายใส่ด้วยความเป็นห่วงจนลืมว่าตัวเองได้รับบาดเจ็บทว่าเชอรินก็สนใจแค่แผลเขาเหมือนกันไปโรงพยาบาลก่อนเชอรินยัดปืนใส่มือให้เขาก่อนจะลากแสงเหนือให้ตามเธอไป เดี๋ยวแผลแค่นี้ทำเองก็ได้เธอกลับไปได้แล้วแสงเหนือรั้งเธอไว้ก่อนจะเดินไปขึ้นรถกระบะสีดำเชอรินก็รีบขับรถตามเขาไปทันทีตอนที่เจ็ดรู้สึกผิดผู้กองผมว่าทำแผลก่อนเถอะอือไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการเองเชอรินฉันบอกให้เธอกลับบ้าน ไปโรงพยาบาลกับฉันเดี๋ยวนี้หญิงสาวลากเกจิออกจากที่ทำงานไม่สนใจว่าเขาจะยินยอมไหมชายหนุ่มเข้าห้องฉุกเฉินเพื่อทำแผลเนื่องจากแผลที่เขาได้รับมันลึกมากพยาบาลเลยต้องเย็บแผลให้ก่อนที่จะบอกให้นอนพักที่โรงพยาบาลก่อนหนึ่งคืนเขาปฏิเสธทันควันแต่ก็ถูกเชอรินห้ามไว้พร้อมกับมองตาเขียว ยังไงเขาก็ต้องอยู่ดูอาการที่นี่ก่อนไม่รู้ว่าจะติดเชื้อจากมีดของคนร้ายไหมแสงเหนือถูกส่งเข้าห้องพิเศษเพื่อแยกกับคนอื่นๆก่อนจะนอนหลับไปอย่างเบื่อหน่ายเชอรินเอาแต่นั่งเฝ้าเขาไม่ไปไหนเพราะเธอรู้สึกผิดมากเธอจะช่วยดูแลเขาให้ก็แล้วกัน สิบเก้านาฬิกาเชอรินตื่นมาท่าทางสลึมสลือถึงเวลาที่หมอเข้ามาเปลี่ยนผ้าพันแผลพร้อมกับสอนวิธีให้กับเธอหิวไหมฉันจะไปซื้อของข้างนอกเชอรินถามแสงเหนือที่นอนแผ่อยู่บนเตียงพลางกุมบริเวณหน้าท้องตัวเองเอาไว้อาอืมกินข้าวต้มแล้วกันแสงเหนือพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาราวกับคนที่ไม่มีแรง เชอรินจึงเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วห่มผ้าให้กับเขาโอเครอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาแล้วเชอรินบอกอย่างเป็นห่วงเป็นใยแสงเหนือลอบยิ้มตามลำพังในห้องของตัวเองหลังจากที่เธอออกไปแล้วที่จริงแล้วเขาไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นสักหน่อยแต่เห็นว่าเธออยากดูแลเขานักหนาเลยยอมแสร้งเป็นคนป่วยหนักซะเลย ไม่นานเธอก็กลับมาพร้อมกับอาหารเธอจัดเตรียมให้คนป่วยก่อนจะพยุงเขาให้ลุกขึ้นนั่งอ่ะโอ๊ยฉันขอโทษปวดแผลเหรออืมปวดมากมันตึงไปหมดเลยแสงเหนือแซงกุมบริเวณแผลความจริงมันก็เจ็บอยู่หรอกแต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นต่างกับเชอรินที่ตกใจคิดว่าตัวเองทำให้เขาเจ็บแผลจึงรีบผละออกแล้วจัดการทำอย่างอื่นแทน แสงเหนือแอบผิดหวังไม่ได้ไม่เหมือนที่เขาคิดไว้เลยนึกว่าเธอจะแสดงความเป็นห่วงมากกว่านี้แล้วเขามาดูแผลซะอีกตึงแขนคงจะกินข้าวไม่ได้แล้วล่ะเขาพูดอย่างแผ่วเบาไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันป้อนเองเชอรินอาสาก่อนจะทำหน้าที่ดูแลเขาเป็นอย่างดี เดี๋ยวอย่าเพิ่งนอนกินยาก่อนแสงเหนือมองเม็ดยาสีขาวอย่างกับเจอสัตว์ร้ายเขาเบือนหน้าหนีจะไม่กินท่าเดียวลุกขึ้นมากินยาก่อนมันจะช่วยให้นายหายปวดแผลนะเชอรินตบลงแขนคนป่วยอย่างไม่พอใจเธออุตส่าห์เข้าไปขอพยาบาลมาเพราะเห็นว่าเขาเจ็บหนักจนปวดตึงไปทั่วร่างกาย สวยแล้วไงแสงเหนือคิดในใจเขาเป็นคนที่ทำได้ทุกอย่างแต่สิ่งงอหนึ่งที่ทำไม่ได้คือการกินยาแทบจะทุกชนิดถ้าย้อนเวลากลับไปได้เขาคงจะไม่แกล้งเจ็บป่วยแบบนี้อีกตอนเด็กเขาเคยชอบกินยามากตอนที่เขาเป็นไข้แม่บ้านไม่ว่างดูแลเฉียดไปสนใจที่ครัวเพียงครู่เดียวแสงเหนือก็อาสาไปหายามาทานเอง ทว่าเขากลับกินยาสลบชนิดรุนแรงเข้าไปจนทุกคนต้องหามส่งโรงพยาบาลเช็คดูอาการ โชคดีที่เป็นเพียงแค่ยาสลบชายหนุ่มกลับผูกใจเจ็บไม่ยอมกินยาเม็ดอีกเลย นายจะกินได้หรือยังถ้าไม่กินก็ไม่ต้องนอนไม่ต้องกินหรอกฉันไม่เจ็บตรงไหนแล้วแสงเหนือกล่าวพลางนอนหลันหลังให้อีกฝ่ายแต่เชอรินไม่ยอมแพ้รีบเดินไปอีกฝั่งของเตียงนอน อ้าปากหญิงสาวบีบปากเขาแล้วยัดยาเข้าไปทันทีพร้อมกับยื่นน้ำให้ดื่มทว่าเธอเทน้ำกรอกปากอย่างเลือดเย็นจนเสื้อและแผลเปียกปอนไปหมดอึกกลืนยาลงไปเดี๋ยวนี้นะเธอสั่งคำขาดแสงเหนือจึงยอมทำตามเพราะรอบนี้เขาเริ่มที่จะแสบแผลขึ้นมาของจริงแล้ว กลืนแล้วแสงเหนือพูดเสียงเบาก่อนจะรั้งแขนอีกฝ่ายไว้ไม่ให้ไปไหนเสื้อเปียกหมดแล้วจริงด้วยขอโทษทีนะเดี๋ยวฉันไปเอาเสื้อตัวใหม่มาให้เชอรินเดินไปหยิบเสื้อในตู้เสื้อผ้ามาให้เขาแผลก็เปียกแสบมากเลยแสงเหนือทำเสียงแผ่วพร้อมกับค่อยๆแกะเสื้อออก เชอรินหน้าแดงก่ำแต่นั่นก็เป็นเพราะเธอนี่นาคงจะต้องทำแผลใหม่อีกรอบแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นฉันจะทำแผลให้ใหม่ถ้าถอดเสื้อออกสิคราวก่อนยังพอมีพยาบาลอยู่ในห้องบ้างแต่ตอนนี้เธออยู่กับเขาสองคนทำให้เชอรินเกิดอาการประหม่าขึ้นมาเล็กน้อย ชายหนุ่มแซงทำท่าทางถอดเสื้อไม่ได้ก่อนจะส่งสายตาอ้อนวอนอีกฝ่ายช่วยหน่อยเชอรินอ่ะอืมหญิงสาวก้มหน้าเดินเข้าไปช่วยเผยผิวขาวพร้อมกับไรขนอ่อนบริเวณแผงอกแกร่งกล้ามเนื้อหน้าท้องตรงหน้าทั้งแข็งทั้งขาวเรียงรายกันทั้งหกลูกเธอเหลือบมองด้วยหางตาเท่านั้นเพื่อควบคุมความคิดชั่ววูบที่ไม่เข้าท่า หญิงสาวค่อยๆแกะผ้าพันแผลเปียกชุ่มรอบตัวของเขาออกก่อนจะเผยให้เห็นรอยแผลเย็บเสร็จมาใหม่เมื่อไม่นานมานี้แสงเหนือก้มมองท่าทางของเธออย่างเอ็นดูก่อนจะลอบยิ้มตามลำพังแล้วแกล้งทำสำออยในขณะที่เธอทำแผลให้โอ๊ยเบามือหน่อยสิขอโทษนะก็ฉันเพิ่งจะเคยทำแบบนี้เป็นครั้งแรกนี่นา เธอบ่นอุบพลางทำแผลให้เบามือลงโดยที่ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนั้นแค่แกล้งเล่นเฉยๆเขาเองก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่รู้สึกสยิวกิ้วเมื่อเธอสัมผัสหน้าท้องพร้อมกำลังโอบเอวเขาเพื่อพันแผลปิดไว้อุ๊ยแสงเหนืออุทานขึ้นมาเบาๆข้างหูของเธอเพราะแขนเรียวเผลอกดลงเบียดแผลของเขานั่นก็เพราะเขาตัวใหญ่เกินไป หญิงสาวจึงดูเหมือนคนแขนสั้นที่พยายามยืดแขนไปให้รอบลำตัวของเขาเชอรินจึงหันเข้าสบตากับเขาอย่างไม่ได้ตั้งใจทว่าทั้งสองกลับสบตากันนิ่งเชอรินรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างจึงจ้องมองเขากลับโดยที่เธอไม่รู้ตัวแสงเหนือสำรวจใบหน้าบางที่ตอนนี้มันแดงราวกับลูกมะเขือเทศพลางโน้มใบหน้าเข้าใกล้ก่อนจะประกบริมฝีปากลง เชอรินสะดุ้งเล็กน้อยสับตาเข้าอยู่แบบนั้นขณะที่ถูกชายหนุ่มสอดแทรกปลายลิ้นเข้าไปในโพรงปากเล็ก เธอเคลิ้มตอบรับตามจังหวะของเขาที่กำลังเริ่มจู่โจมจูบริมฝีปากบางอย่างเหลืออด อืออื้อเชอรินตื่นจากภวังค์กระพริบตาถี่ด้วยความตกใจพลางผลักอกเขาออกเบาๆเพราะกลัวว่าจะโดนแผลของอีกฝ่าย เขาจึงต้องถอนจูบออกให้แม้ว่าจะแอบเสียดายอยู่บ้างก็ตามแสงเหนือสบตาอีกฝ่ายจนเธอต้องหลบสายตาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนจะรีบพันแผลให้เขาจนเสร็จ ใส่เสื้อเองแล้วกันนะเธอรีบรุดลงจากเตียงแล้วออกไปข้างนอกห้องถ้าเขามีแรงขยับมาจูบเธอก็คงจะมีแรงใส่เสื้อเองอยู่แล้ว แสงเหนือมองตามแผ่นหลังบางพลางอมยิ้มเบาๆเรื่องเมื่อกี้เขาไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยใครบอกให้เธอหันมามองเขาพอดีล่าแบบนี้ใครจะไปอดทนไหวชายหนุ่มใส่เสื้อเองตามคำสั่งพลางล้มตัวลงนอนด้วยฤทธิ์ของยาที่เขากินเข้าไปทำให้ชายหนุ่มนอนหลับทั้งที่ยังมีความสุขอยู่ไม่นาน เชอรินรีบกลับบ้านแล้วให้แม่บ้านไปดูอาการของเขาแทนเธอสลัดความคิดชั่ววูบทิ้งไป มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติระหว่างชายหญิงก่อนจะล้มตัวลงนอนเช่นเดียวกันตอนที่แปดไม่ต้องการเพื่อนเขยเทรสอบสวนจนเสร็จและเพิ่งจะทราบข่าวว่าเพื่อนตัวเองนอนโรงพยาบาลในตอนเช้าเขาจึงรีบไปเยี่ยมเยียนเพื่อน ทันทีที่เปิดประตูเข้าไปก็เห็นแสงเหนือนั่งแกว่งเท้าไปมาอยู่บนเตียงอย่างมีความสุขเพราะหมอสั่งให้แม่บ้านไปรับยาเตรียมตัวกลับบ้านแสงเหนือฉันบอกแล้วไงว่าให้ใส่เกราะป้องกันไว้เทรบ่นอย่างหัวเสียก่อนที่จะเปิดดูหน้าท้องของเพื่อนไม่เป็นไรแล้วใส่แล้วมันไม่ถนัด เมื่อวานได้เจอเชอรินไหมอืมแสงเหนือสั่งทุกคนปิดปากเงียบว่าตัวประกันคือน้องสาวของตัวเองเพราะเทรเป็นคนที่ห่วงน้องสาวมากเชอรินมาถามหาแกกับฉันไปเจอกันเมื่อไหร่หมายความว่ายังไงที่เชอรินบอกว่าแกลมของไว้ที่บ้านก็ตามที่น้องแกบอกนั่นแหละฉันลืมของไว้ที่บ้านเจอกันเมื่อไม่นานมานี้ ไม่ต้องเป็นห่วงเชอรินอยู่บ้านฉันกินดีอยู่ดีมีคนดูแลมีเงินใช้มีทุกอย่างแสงเหนือพูดขึ้นมาหน้าตาเฉยไปอยู่บ้านแกทำไมไม่บอกกันให้มาอยู่กับฉันก็ได้แสงเหนือถอนหายใจยาวก่อนจะยอมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับแฟนหนุ่มให้ฟังแต่ก็ทำให้เทรโล่งใจที่เพื่อนของเขาจัดการซัดอเล็กจนน่วม แกทำแต่งานฝากน้องไว้กับฉันนะถูกแล้วแสงเหนืออย่าแม้แต่จะคิดอะไรกับเชอรินเทรขู่เสียงแข็งเพราะมองเห็นรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของเพื่อนตัวดียิ่งเขาพูดแสงเหนือก็ยิ่งส่งสายหวานชวนขนลุกให้เขาแต่ฉันคิดไปแล้วแสงเหนืออย่ามาหลอกเชอรินถ้าอยากมีเมียก็ไปหาคนอื่น ก็อยากได้น้องแกไม่ได้ต้องการคนอื่น ไอ้แสงเหนือกูไม่อนุญาตโทรอะไรกันเพรไม่มีใครเหมาะกับน้องแกเท่าฉันแล้วมาให้กูต่อยสักหมัดเอาไหมถ้ายอมให้ต่อยจะยกน้องสาวให้ไหมแสงเหนือยื่นใบหน้าให้ก่อนที่เทรจะเดินหนีอย่างหัวเสียรีบกดโทรหาน้องสาวทันที แม้ว่าแสงเหนือจะไม่เคยมีปัญหาเรื่องผู้หญิงแต่คนแบบเขาก็ห่วงน้องสาวไม่ยอมให้ใครมาหลอกน้องตัวเองได้อีกหญิงสาวออกมาซื้ออุปกรณ์ทำแผลกลับบ้านก่อนจะนั่งนั่งนอนนอนรอแสงเหนือกลับมา เธอรู้สึกผิดมากที่เป็นต้นเหตุให้เขาต้องเจ็บตัวต่อไปนี้เชอรินจะยอมทำตัวดีๆเพื่อชดเชยให้กับเขาอย่างแน่นอน กริ๊งกริ๊งว่าไงพี่เทรเอาเบอร์ฉันมาจากไหนเนี่ยเชอรินไปอยู่ห้องพี่ก่อนไม่ต้องไปอยู่กับไอ้แสงเหนือเลยมันเป็นผู้ชายนะอะไรขอองค์พี่เนี่ยไม่เอาอาจจะอยู่ที่นี่แหละพี่เทรทำแต่งานเหงาจะตายแล้วไม่ดีหรือไงได้อยู่ห้องคนเดียวแต่ฉันเป็นผู้หญิงนะพี่ก็รู้นี่ว่าอเล็กอยู่โรงพยาบาล ไอ้แสงเหนือมันไม่ได้คิดว่าแกเป็นน้องฉันนะเพอเจอหน้าพี่เทรวันนี้แสงเหนือเจ็บตัวเพราะฉันนะถ้าไม่ได้เขาช่วยไว้ฉันคงถูกเฉือนคอหอยไปแล้วอะไรนะนี่เธอเป็นตัวประกันเหรอพี่บอกแล้วว่าอย่าไป พี่เทรฉันไม่ได้เป็นอะไรเลยแม่สอนว่าบุญคุณก็ต้องตอบแทน ช่วยทำตัวดีๆกับเพื่อนด้วยล่ะเขาอุตส่าห์ช่วยฉันไว้เลยนะเฮ้อแกนี่ช่างเป็นน้องที่ดื้อด้านอะไรแบบนี้อย่าหาว่าฉันไม่เตือนก็แล้วกัน ไอพี่บ้า เธอกลด่าโทรศัพท์ตามลำพังเมื่อเทรพูดจบก็ชิ่งตัดสายทิ้งทันทีมันน่าหงุดหงิดใจไม่น้อยแถมยังโทรมาเตือนเรื่องไร้สาระที่ไม่มีทางเกิดขึ้นอีก ถึงจะเข้าใจว่าพี่ชายห่วงเธอก็เถอะแต่ก็อดที่จะปวดหัวกับพี่ชายตัวเองไม่ได้เรื่องเมื่อคืนมันก็เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบเฉยๆเชอรินปลอบใจตัวเองก่อนจะออกมาหาอะไรกินด้านล่างพบรถของแสงเหนือขับเข้ามาจอดพอดีหัวใจของเธอสั่นระรัวอย่างไม่ทราบสาเหตุ จนต้องกำมือแน่นและสูดหายใจเข้าเต็มปอดเพื่อเผชิญหน้ากับคนตรงหน้าที่บังอาจฉวยโอกาสตอนที่เธอเผลอเชอรินทำไมไม่ไปรับฉันเลยแสงเหนือมาถึงก็เอ่ยถามชวนให้กวนบาทาจนตาของเธอกระตุกถี่แต่ทว่าก็ต้องฝืนยิ้มเพราะพี่ชายของเธอก็มาด้วย พี่เทรวันนี้ยอมหยุดงานแล้วเหรอ เธอแซวอืมที่หยุดไม่ใช่เพราะว่าเป็นห่วงไอ้แสงเหนือหรอกเทรพูดพร้อมกับจ้องมองเพื่อนตัวเองราวกับจะกลืนกินแสงเหนือเพียงแค่ยักไหล่เบาๆก่อนจะกุมแผลตัวเองแล้วร้องโอดโอยโอ๊ยปวดแผลจังเลยครับ